เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ ให้เปิดไปที่หน้า35ในหนังสือเรียนนะครับในข้อที่4นะครับเขาบอกว่า ถ้าจำนวนประชากร ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างๆจำนวน66หมู่บ้านของอำเภอหนึ่งเป็นดังนี้นะครับมีข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เขาถามอะไรบ้างมาลองดูซิ เขาบอกว่านะครับ จงสร้างตารางแจกแจงความถี่ ให้มี10อันตรภาคชั้น และก็ความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นเท่ากัน และให้อันตรภาคชั้นแรกเป็น341ถึง380เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปใช่ไหมครับ ในเมื่อเขากำหนดอันตรภาคชั้นแรกมาให้แล้ว380ถึง341นะ341ถึง380นะครับ เราจะทำไงครับถ้าเราอยากทราบเกี่ยวกับความกว้างของมันเราก็สามารถที่จะเอาตัวที่ค่าที่มากที่สุดในชั้นนั้นใช่ไหมครับลบกับน้อยสุดในชั้นนั้นได้นะครับเมื่อลบเสร็จต้องทำไงต่อให้เราบวกขึ้นอีก1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ทำการลบครับก็จะเป็น380ลบกับ341ใช่ไหมครับลบกันเสร็จได้เท่าไหร่ครับได้39เนาะแล้วก็บวกขึ้นอีกเท่าไหร่ให้เราบวกขึ้นอีก1นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ความกว้างจริงๆของมันคือ40ใช่ไหมครับแสดงว่าเขาต้องการจะให้สร้างนะครับแต่ละอันตรภาคชั้นมีความกว้างเท่ากับ40นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้สร้างทั้งหมด10ชั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองเริ่มสร้างกันเลยแล้วกันเนาะ จากข้อมูลที่เขาให้มานะครับตามนี้นะ ให้ดูข้อมูลตามตัวนี้เลยนะครับ เราก็จะทำการสร้างนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง สร้างยังไงครับ ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างเราจะทำไงก่อนครับมีข้อมูลละ จำได้ไหม เราก็ต้องหาก่อนเนาะว่าข้อมูลไหนมากที่สุดแล้วก็ข้อมูลไหนน้อยสุดใช่ไหมครับเราพยายามดูนะ สแกนดูซิมองดูซิว่าตัวไหนน้อยสุดมากสุดครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ครับก็จะเห็นได้ว่า345นี่แหละครับก็คือข้อมูลที่ต่ำที่สุดนะครับน้อยสุดเนาะ แล้วข้อมูลไหนครับมากสุดที่ในข้อมูลที่เขาให้มาครับ จะเห็นได้ว่านะครับ 370 ใช่ไหม370 นี่แหละคือข้อมูลที่มากที่สุดนะครับ730พูดผิดไปผิดไปนิดนึงโทษนะครับ730 นี่คือข้อมูลที่มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราก็จะเริ่มทำการสร้างนะครับสร้างยังไงเขาบอกมาแล้ว ถ้าเป็นตาม concept ที่เขาให้มาใช่ไหมเขาให้หาอะไรครับให้เอาค่าที่ มากที่สุดใช่ไหมครับลบค่าที่น้อยที่สุดเราลองลบดูสิทำก่อนนิดนึงตามที่ขั้นตอนเมื่อกี้ที่เขาพูดมานะครับ730ลบ345ลบเสร็จได้เท่าไหร่ จะเห็นได้ว่าลบเสร็จแล้วมันจะได้เท่ากับ385เราลบแล้วนะทำตามขั้นตอนนะครับเมื่อกี้ที่พูดไป จากนั้น ถ้าเราทำแบบลักษณะว่าเขาไม่ได้กำหนดความกว้างมานะครับทำยังไง เราก็ต้อง เอาอะไรครับเอาค่าที่ผลลบที่ได้เมื่อกี้หารด้วยสิ่งที่เขาให้มาก็คือจำนวนชั้นใช่ไหมเมื่อกี้เขาให้มาต้องการสร้าง10ชั้นเราลองทำในกรณีที่เขา ไม่ได้บอกความกว้างมานะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เราก็จะเอา385ใช่ไหมหารด้วย10เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่าไหร่ 38.5 นี่ก็คือถ้าสมมุติว่าเราทำตามกระบวนการเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นตามจริงแล้วถ้าจะเห็นได้ว่าตัวเลขที่ได้ออกมา ถ้าอยากให้สะดวกใช่ไหมครับในการเขียน แต่ละชั้นมันก็ควรที่จะปัดให้มันเป็นจำนวนที่เต็มชัดเจนขึ้นใช่ไหมก็คือในที่นี้ก็น่าจะปัดเป็นประมาณเท่าไหร่ครับให้มันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นก็น่าจะปัดเป็น ชั้นละ เท่าไหร่40เห็นไหมครับชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่านะครับ ความกว้างที่เราหาได้เมื่อกี้กับจากที่เราลองคำนวณดูก็เหมือนกันเลยใช่ไหมครับเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้น ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับทีนี้เรามาเริ่มสร้างดูนะครับข้อนี้ เราจะสร้างยังไงครับ ก็คล้ายๆเดิมเลยครับในเมื่อเราทราบแล้วว่านะครับชั้นแรกคือเท่าไหร่และแต่ละชั้นกว้างเท่าไหร่เราก็ เริ่มเลยนะครับ ก็วิธีการก็คือ กำหนดเลยครับ ก็คือกำหนดอันตรภาคชั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับอันตรภาคชั้นของเราก็จะเป็นคอลัมน์แรกใช่ไหมครับอันตร ภาค ชั้น ซึ่งอันตรภาคชั้นของเราในที่นี้ครับคือใคร ก็คือ จำนวนประชากรใช่ไหมครับคือจำนวน ประชากร นี่คืออันตรภาคชั้นนะครับก็คือจำนวนประชากร จากนั้นมีอันตรภาคชั้นใช่ไหมครับ เราก็จะต้องทำการเขียนให้มันเป็นช่วงใช่ไหมเขียนให้มันเป็นช่วงนะครับ ตารางนิดนึงแล้วกันเนาะ จะได้เห็นนะครับเราก็เริ่มทำการแบ่งช่วงนะครับ เรามาแบ่งอันตรภาคชั้นก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยทำต่อ อันตรภาคชั้นแรกครับเขากำหนดมาให้แล้วใจดีหน่อยก็คืออะไรครับ จาก341 341ถึงเท่าไหร่ ถึง380เขาบอกมาแล้ว แสดงว่าในชั้นถัดไป มันก็ต้องมีความกว้างเท่ากันกับชั้นนี้ใช่ไหมใช่ไหม เมื่อกี้เราก็คำนวณมาแล้วแต่ละชั้นกว้างเท่ากับ40ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นชั้นถัดไปก็ต้องเริ่มที่อะไรครับ ก็ต้องเป็น381ถูกไหม ถึงเท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่ครับ มันถึงจะครบชั้นละ40ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ต้องเป็น420ถูกไหมครับ ลองเช็คนิดนึงเพื่อความชัวร์ว่ากว้างเท่ากับ40ตามที่เรากำหนดไหมเอาเท่าไหร่ครับเอา420ตั้ง ลบ381ได้เท่าไหร่ ลบสิได้39ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องบวกขึ้นอีกเท่าไหร่ด้วยบวกขึ้นอีก1เห็นไหมครับพอดีไหม พอดีเลยงั้นต่อไปครับน่าจะเป็นเท่าไหร่ต่อก็ต้องต่อจาก420ก็ต้องเป็น400แล้วครับ421ยังไงต่อครับ เริ่มมีการสังเกตอะไรไหมถึงไหนถึงไหน ลองอีกสิถึงเท่าไหร่ ถึง460เริ่มสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เพราะฉะนั้นชั้นถัดไปน่าจะเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ400อะไร461นักเรียนสังเกตดูนิดนึงก่อนนะ เป็นยังไง สังเกตไหมอันนี้341อันนี้381อันนี้421และอันนี้เท่าไหร่461นั่น เป็นยังไงครับ เห็นไหมครับค่าต่ำสุดของแต่ละชั้นมันเป็นยังไงมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นี่ ดูดิ มันเพิ่มขึ้นทีละ40ไหม40เห็นไหมครับถ้าเราสังเกตขึ้นมันก็จะได้สามารถที่จะทำได้ไวขึ้นแสดงว่าถ้าเราเขียนค่าต่ำสุดไปจนถึงชั้นสุดท้ายก็คือชั้นที่10มันก็น่าจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ครับ ก็น่าจะเพิ่มขึ้นทีละ40เห็นไหมก็จะทำให้เราสามารถเขียนได้เร็วยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าครูเขียนค่าต่ำสุดก่อนแล้วกันอันนี้คือ461ชั้นต่อไปน่าจะเป็นเท่าไหร่ ก็คือขึ้นเท่าไหร่ครับบวกขึ้นอีกเท่าไหร่บวกขึ้นอีก40ใช่ไหมก็น่าจะเป็น501เห็นไหมครับเริ่มเร็วขึ้นทีนี้ก็ขึ้นเอา501บวกขึ้นอีกเท่าไหร่ บวกขึ้นอีก40ก็จะเป็น541เท่าไหร่ต่อ581เห็นไหมง่ายไหมทีนี้เริ่มง่ายขึ้นหรือยัง บวกขึ้นอีกเท่าไหร่ บวกขึ้นอีก40เป็น621เป็นเท่าไหร่ต่อ661เห็นไหมครับง่ายขึ้นเนาะแล้วเท่าไหร่ กี่ชั้นแล้วเนี่ยนับก่อนนะนับก่อนนะเพราะว่าเราต้องการสร้างแค่กี่ชั้น ต้องการสร้างแค่10อันตรภาคชั้นแค่นั้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แล้วอีกชั้นเดียวก็คือเท่าไหร่ครับชั้นสุดท้ายแล้วฉะนั้น ก็คือ700อะไรครับ701เห็นไหมได้แล้วเห็นไหมครับข้างหน้าข้างหลังก็เป็นไงครับลองสังเกตดูเหมือนกัน380เป็น420เป็น460สังเกตดูเป็นยังไงครับมันก็เพิ่มขึ้นเท่ากันไหมเท่ากันทีละเท่าไหร่ ทีละ40เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทันทีเลยว่า ค่าที่มากที่สุดในชั้นถัดไปเป็นเท่าไหร่ ก็คือการเอาบวกขึ้นอีก40ใช่ไหมก็จะเป็น460บวกอีก40เป็น500เห็นไหมครับ ชั้นต่อไปเป็นเท่าไหร่ก็ต้อง
540
แล้วในชั้นถัดไปเป็นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้นอีก40ก็ต้องเป็น580ใช่ไหมเห็นไหมง่ายๆเองก็คือเพิ่มขึ้นทีละ40ชั้นต่อไปก็น่าจะเป็น620 660 700แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็คือ740เห็นไหมครับนี่ได้แล้วนี่คือ อันตรภาคชั้นครับของข้อมูลชุดแรก ใช่ไหมในช่องคอลัมน์แรกเลยนะครับอันตรภาคชั้น ได้แล้วเนาะเมื่อเราได้อันตรภาคชั้นเสร็จแล้วเราทำไงครับ เอาละเอียดละเอียดเลยเนาะตามสรุปมา ขั้นที่2ก็ต้องเอามาแจกแจงความถี่ใช่ไหมซึ่งการแจกแจงความถี่ เราทำไงครับเราก็อาจจะ ค่อยๆหาใช่ไหมครับก็คือหา รอยอะไรครับหารอยขีดสร้างมาอีกนิดนึงแล้วกันช่องถัดไปให้มันเป็น รอยขีดนะครับมันจะได้ง่ายขึ้นในการนับนะครับรอยขีด ใช้โทษนิดนึงมีรอยขีดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้นักเรียนค่อยๆดูนะครับ วิธีการทำรอยขีดก็ เคยแนะนำไปในเบื้องต้นใช่ไหมครับเราลองดูอีกนิดนึงจากนะครับข้อมูลของเรานะครับเห็นได้ว่านะครับ มีข้อมูลตามนี้นะ วิธีการก็คือเราค่อยๆขีดนะครับ เริ่มต้นก็ง่ายๆครับดูตัวแรกก่อนเลย345มีเห็นข้อมูลแรกไหม345เพราะฉะนั้น345เราก็มาดูเลยครับ345อยู่ในช่วงไหนที่เราทำการแบ่งไว้แล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามันอยู่ในช่วงแรกสุดเลยใช่ไหมเราก็ขีดให้ในช่วงแรกสุด1ขีดครับ ตัวถัดไปคืออะไร ตัวถัดไปก็จะเห็นได้ว่าเป็น494เพราะฉะนั้นตัวถัดไปนะครับก็น่าจะขีดในช่วง494เห็นไหมครับ ลองทำดูนะ494 494ตรงไหน อยู่ในช่วงไหนครับ494มันก็อยู่ในช่วงนี้ถูกไหม นี่อยู่ในช่วง461ถึง500มองออกไหม ตัวถัดไปตัวอะไรครับดูในหนังสือประกอบเลยนะครับ ตัวถัดไปก็คือ604 604ขีดสิอยู่ตรงไหนก็น่าจะเป็นตัวนี้ถูกไหมครับ ตัวถัดไป730 730เห็นไหมง่ายๆอย่างนี้เลยตัวถัดไปครับ468 468ก็คือช่วงนี้ขีดตัวถัดไป607อยู่ตรงไหน อยู่ในช่วงไหนครับ607ตัวถัดไปครับ395 395ก็คืออยู่ในช่วงนี้เนาะ381ถึง420ใช่ไหมดูนะครับทำตามไปด้วยเลยนะครับ ถัดไปคือตรงไหน494ดูซิ494ตรงไหนเห็นไหม ได้ไหมได้เหมือนกันไหมค่อยๆทำนะครับตอนขีดนี่แหละสำคัญนะ อย่าขีดผิดถ้าขีดผิดนิ้วเสียเวลาเลยครับต้องมานั่งขีดใหม่อีกนะครับ อะไรต่อ530 530ช่วงนี้563 563ค่อยๆทำนะครับ515 515ก็คือตรงเนี้ย ต่อไปครับ505ก็ตรงนี้อีก เท่าไหร่468ใช่ไหม468ตรงไหนครับ468ตรงนี้นะ ต่อไปครับ461เห็นไหมตัวนี้พอดีเลยเนาะเมื่อเห็นไหมพอดีมันครบ5แล้วใช่ไหมทำไงจำได้ไหมเราก็ขีดค่านิดนึงเห็นไหมครับเมื่อครบ5แล้วให้ขีดค่าอย่างนี้ต่อไปเลยครับ560 560 ถึงขนาดนี้แล้วไหนนักเรียนลองขีดต่อดูสิ เดี๋ยวให้เวลาแป๊บนึงลองขีดต่อดูเอาจนครบนะครับไล่ดีๆลองดูสิ เดี๋ยวมาดูซิว่าตอนสุดท้ายจะได้เท่าที่ครูขีดหรือไม่นะครับ ให้เวลาแป๊บนึงเร็ว ลองทำเองดู แป๊บนึงนะ พยายามลองฝึกครับต้องค่อยๆฝึกครับคณิตศาสตร์ต้องฝึกฝนครับฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆต้องลองลงมือทำเองครับถึงจะทำเป็นนะครับค่อยๆทำ เสร็จหรือยังให้เวลาแป๊บนึง ได้ไหม น่าจะได้อยู่เนาะพร้อมหรือยังเดี๋ยวลองดูซิว่าได้เท่าครูไหมนะครับ ลองดูนะ ครูได้เท่านี้นะ เป็นไง เช็คดูซิ ได้เท่ากันไหม ได้เท่ากันไหมครับ น่าจะได้เท่ากันอยู่เนาะ มันไม่ได้ยากนะครับแต่เราต้องมีสมาธิในการขีดนิดนึงนะครับอย่าให้พลาดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราขีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการยังไงต่อจำได้ไหมเมื่อมีรอยขีดแล้วเราก็จะทำการนับอะไรครับ นับรอยขีดใช่ไหมการนับรอยขีดนับทำไม นับเพื่อที่จะบอกถึงอะไรครับจำนวนรอยขีดคืออะไร จำนวนรอยขีดมันก็คือ ความถี่นั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็สร้างในช่องถัดไปเลยครับช่องถัดไปให้มันเป็นอะไรครับเป็นความถี่นะครับเป็นความถี่ เพราะฉะนั้นครับเราก็จะได้แล้วในช่องถัดไปนะครับก็คือความถี่ครับ ความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้นใช่ไหม เราก็เริ่มเลยครับชั้นแรก ก็คือ2ชั้นต่อไปก็คือ7เห็นไหมครับชั้นต่อไปก็คือ5ชั้นต่อไปก็เป็น14ได้11 11 3ไม่ใช่สิโทษทีอันนี้11นะเนี่ย เกือบไปเห็นไหม เท่าไหร่อีก3 1แล้วก็1เห็นไหมครับเมื่อเราได้รอยขีดแล้วเราก็สามารถที่จะเอารอยขีดมาเขียนเป็น ความถี่ได้เห็นไหมครับชัดเจนไหม ลองเช็คอีกนิดนึงว่าเราขีดได้ชัวร์ไหมก็คือทำยังไงดีถ้าเราอยากเช็คจำนวน เราก็สามารถที่จะนำเอาความถี่ที่เรานับได้นะครับ มารวมกันดูซิถ้ารวมกันมันต้องเท่ากับอะไรนักเรียนคิดว่าความถี่ที่ได้รวมกันต้องเป็นอะไร ต้องมีค่าเท่ากับ ข้อมูลทั้งหมดถูกไหมจำนวนข้อมูลทั้งหมดลองบวกดูซิค่อยๆบวกดู อันนี้2บวก7เป็น9 9บวก5เป็น14 14บวกอีก14เป็น28 28บวกอีก11เป็นเท่าไหร่ครับ39ใช่ไหม39บวกอีก11เป็นเท่าไหร่ครับเป็น50เนาะ50บวกอีกเท่าไหร่ครับ บวกอีก11เป็นเท่าไหร่ครับ61ใช่ไหม ถูกไหมนี่61เนาะ61บวกอีกเท่าไหร่ บวกอีก3เป็น64บวกอีก1 65แล้วก็บวกอีก1เป็น66เห็นไหม ตรงไหมครับกับข้อมูลทั้งหมดของเรา ข้อมูลทั้งหมดของเราคือกี่หมู่บ้าน66หมู่บ้านใช่ไหม แสดงว่าโอเคเนาะถูกนะครับแสดงว่าเราขีดครบนะครับจำนวนข้อมูล เมื่อเราได้ความถี่เสร็จแล้วนะครับแสดงว่าตอนนี้เราได้หรือยังตารางแจกแจงความถี่ ได้หรือยัง ได้แล้วใช่ไหมแค่นี้เองเห็นไหมง่ายไหม ง่ายนะครับง่ายๆเองนี่แหละคือตารางแจกแจงความถี่เมื่อเรามีตารางแจกแจงความถี่แล้วเราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลจากตารางแจกแจงความถี่ไปตอบคำถามได้ครับเราลองดูข้อคำถามของเขาดูสินะครับ ดูข้อคำถามของเขาดูสิ ตารางนี้นะลองดูในหนังสือต่อเลยนะครับในข้อที่2เขาถามอะไรบ้าง ดูพร้อมๆกันนะครับ ในเมื่อเราได้ตารางแจกแจงความถี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราลองตอบคำถามดู ข้อที่1นะครับเขาบอกว่า จำนวนหมู่บ้านที่มีประชากรอาศัยอยู่ต่ำกว่า501คน โอ้ จงหาใช่ไหมเขาให้หาเนาะ เราลองดูซิต่ำกว่า501คนทำยังไง ดูซิจากข้อมูลที่เรามีเนาะต่ำกว่า501คน เห็นไหมนี่ในตารางของเรามีพอดีเลย501เห็นไหมครับ แสดงว่าข้อมูลในชั้นนี้เราเอาไหมนี่เธอคิดว่า ไม่ได้เอานะเห็นไหมไม่ได้เอาเพราะว่าชั้นนี้มันเกินใช่ไหม500ต่ำกว่า501แสดงว่ามันต้องน้อยกว่า501ใช่ไหมครับแสดงว่ามันก็ต้องเป็นชั้นที่ต่ำกว่าลงไปก็คือ ตั้งแต่ชั้นนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรามีข้อมูลอยู่แล้ว ก็คืออะไรครับ มันก็ต้องเริ่มต้นที่ชั้นนี้ถูกไหม ชั้นนี้ก็คือ14เห็นไหมครับ แล้วก็ต่ำกว่าก็คือเท่าไหร่ด้วย ชั้นนี้ก็ต่ำกว่าไหมต่ำกว่าก็คือ10อีก5อีก7อีก2แสดงว่าเราต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มาทำอะไรกันครับ ความถี่เหล่านี้มาทำอะไรกัน ต้องเอามา รวมกันใช่ไหมถ้าพูดง่ายๆมารวมกันเอารวมกันซิได้เท่าไหร่ครับค่อยๆรวม14บวกอีก5เป็น19บวกอีก7เป็น เท่าไหร่ครับ26แล้วก็บวกอีก2เป็นเท่าไหร่ เป็น28เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบแล้วครับก็คือ เท่าไหร่ครับ28เห็นไหมแค่นี้เองยากไหม ยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหม ทีนี้มาดูข้อที่2เลยแล้วกัน เขาบอกว่าอะไรต่อครับ จำนวนหมู่บ้านทั้งหมด ที่มีประชากรอาศัยอยู่ตั้งแต่381ถึง580คนเรามาดูสิ381ตารางของเรานะ ถึงเท่าไหร่นะครับถึง580เห็นไหมนี่381แสดงว่าตั้งแต่ชั้นนี้ใช่ไหม ถึงเท่าไหร่ ถึง580จนถึงชั้นนี้ กี่คนครับ ทำไงก็ทำเหมือนเดิมเอามาทำอะไรกัน เอาข้อมูลในช่วงที่เราเลือกมารวมกันใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับลองรวมดูสิก็คือเอา7บวก5บวก14บวก11แล้วก็บวกอีก11บวกดูซิได้เท่าไหร่ ลองเช็คดูซิ ให้ลองคิดเองดูบ้างได้เท่าไหร่ครับ เร็ว ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้นะครับได้เท่าไหร่ครับ จะได้เท่ากับ48นะครับเห็นไหมครับข้อนี้จะได้พอดีเลยคือ48สำหรับข้อ2นะเขียนไว้ข้างหน้าแล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับข้อ2นี้ก็ถ้าเรานับรวมกันจะได้48นะครับพอดีเลย ต่อไปครับ ข้อที่3ครับ จำนวนหมู่บ้านที่มีประชากรอาศัยอยู่เกิน660คน คิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด โอ้ข้อนี้ก็ยากขึ้นกว่าข้อเก่าๆเนาะข้อเก่าๆก็คือเป็นไงข้อเดิมๆที่ทำผ่านมาถามแค่จำนวน แต่ข้อนี้ถามเป็นร้อยละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการคิดร้อยละด้วยนะครับ เรามาลองดูซิทำยังไงการคิดร้อยละ ก็เริ่มต้นเหมือนเดิมก่อนเนาะก็คือเราต้องดูก่อนว่ามันมีประชากรอยู่เกินเท่าไหร่เกิน660คนนี้ คิดเป็นกี่หมู่บ้านใช่ไหมครับ หายไง ลองดูซิมีตารางให้เกินเท่าไหร่นะ เกิน660คนลองดูซิครับมีกี่คนครับมีกี่หมู่บ้านครับ660มีกี่หมู่บ้าน ชัดไหมเห็นไหมเท่าไหร่ครับ มีแค่2หมู่บ้านเห็นไหมง่ายๆเองเอา1บวก1เลยเห็นไหมครับมีแค่2หมู่บ้าน เพราะฉะนั้นครับแน่นอนครับถ้าเราตอบเป็นจำนวนหมู่บ้านตอบ2ใช่ไหมข้อนี้ตอบ2ถ้าเป็นจำนวนหมู่บ้านเนาะตอบ2แต่ข้อนี้มันให้ตอบ2แค่นั้นไหมล่ะ เขาปรากฏบอกว่าให้คิดอะไรให้คิดเป็นร้อยละใช่ไหมให้คิดเป็นร้อยละเพราะฉะนั้นทำไงครับ มันถึงจะเป็นร้อยละ เราก็ต้องทำไงครับ จำได้ไหม วิธีการคิดร้อยละวิธีการคิดร้อยละก็คือให้เราเอาอะไรครับ จำนวนที่เราต้องการจะหาร้อยละนั่นแหละทำยังไงต่อ หารด้วยอะไรครับจำได้ไหม หารด้วย จำนวนไงครับจำนวนอะไร จำนวนที่เป็นยังไงครับที่มีทั้งหมดใช่ไหมก็คือกี่หมู่บ้านเอ่ยอันนี้เราเลือกมาแค่2หมู่บ้านแต่จากทั้งหมดกี่หมู่บ้านครับ จากทั้งหมด66หมู่บ้านนะครับ ตอนนี้หารเรียบร้อยแล้วหารเสร็จทำไงต่อ หารเสร็จทำไงต่อที่จะเป็นร้อยละก็คือถ้าอยากให้มันเป็นร้อยละก็ต้องคูณด้วยอะไร คูณด้วย100เห็นไหมครับแค่นี้เองง่ายๆอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นครับ ได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย คิดเป็นร้อยละแล้วนะ ได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย ถ้าได้ออกมานะครับครูคำนวณให้เลยแล้วกันนะครับจะได้ออกมาประมาณ3ครับก็คือ 3% โดยประมาณนะครับ ประมาณ 3% เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็น่าจะทำให้เราสามารถที่จะสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบเป็นอันตรภาคชั้นได้แล้วเนาะแล้วก็สามารถที่จะ อ่านหรือดูตารางแจกแจงความถี่แบบเป็นอันตรภาคชั้นเพื่อตอบคำถามได้แล้วใช่ไหมครับ โอเคเนาะ